ทีได้ไหมครับ
จริงจังหน่อยสิพ่อ อาบน้ำลูกก่อน
ดีนี่มีส่วนผสมของน้ำแร่ธรรมชาติ ผ่านการทดสอบการระคายเคือง ผู้เชี่ยวชาญและพ่อแม่จึงไว้วางใจ ดีนี่อารมณ์ดีดี
มาพี่ช่วย
เติมพลังสมองกันหน่อย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง วันเดอร์ฮีโร่ช่วยด้วย
Wonder Toys พลังความคิดพลังสร้างสรรค์ สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
กลับมาติดตามกันต่อค่ะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของความสามารถพิเศษของลูกวัย Kids นะคะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของกีฬาสแต็กนะคะสามารถช่วยสร้างสมาธิได้ยังไงนะคะแล้วก็ประโยชน์อื่นๆมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราคุยกันแต่ว่าก่อนอื่นขอย้ำคำถามกันอีกหนึ่งครั้งแอนถามว่าคุณผู้ชมมีเทคนิควิธีไหนในการสร้างสมาธิให้กับลูกวัย Kids ของคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามานะคะวันนี้ผู้โชคดีสองท่านด้วยกันค่ะจะได้รับไปเลยนะคะเสื้อแจ็คเก็ตน่ารักน่ารักค่ะจากโอวัลตินสมาร์ทท่านละหนึ่งตัววันนี้เราจะแจกผู้โชคดีสองท่านนะคะช่องทางการสื่อสารค่ะแสดงความคิดเห็นกันมานะคะ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง เบอร์โทร ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง แปดสี่เก้าสาม คุณผู้ชมมีเทคนิคในการเสริมสร้างสมาธินะคะให้กับลูกวัย Kids ได้อย่างไรค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะเมื่อกี้เรายังคุยค้างกันอยู่กับน้องตาต้าเนาะเมื่อกี้บอกว่าโอ้โหรางวัลนี่ค่อยๆกวาดมาเพราะปีแรกเล่นตอนปหนึ่งก็กวาดรางวัลยากที่สุดมานะสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมากีฬาสแต็กก็คืออย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าจอนะคะมีถ้วยมีหลายๆถ้วยนะคะแล้วก็เอาถ้วยมาเรียงซ้อนไปซ้อนมาที่สำคัญต้องอาศัยความเร็วนะน้องตาต้านี่คว้ารางวัลมาทุกรูปแบบ
ค่ะ
เพราะว่ากีฬาสแต็กจะแบ่งเป็นสามรูปแบบคือสาม สาม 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 หก สามแล้วก็ cycle cycle นี่เล่นปีแรกก็ได้รางวัลใหญ่สุดมาเลยชนะเลิศแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะมีตัวนี้เป็นเอ่อสาม หก สามนะคะเพิ่งได้มาปีที่ผ่านมาเดือนธันวาคมนะคะส่วนอีกถ้วยหนึ่งตัวนี้เป็นแบบสาม
ค่ะ
สาม สามก็เพิ่งได้มาปีที่แล้วเหมือนกันช่วงเดือนกันยายนนะรางวัลที่หนึ่งส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นเหรียญ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นใบประกาศนียบัตรถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้คือแสดงว่าผ่านหลายเวทีมากเนาะ
ค่ะ
ประมาณกี่จำได้ไหมสิบเวทีขึ้นไป
ค่ะตอนนี้เลยค่ะเยอะมากค่ะ
โอ้โหตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วมั้งพี่แอนว่ายังตื่นเต้นอยู่ไหม
ไม่แล้วค่ะ
ชิลๆแล้วเนาะแล้วแล้วสมมติว่ามีเพื่อนสนใจอยากจะเรียนสแต็กเล่นสแต็กอย่างเงี้ยสอนได้ไหม
ได้
นั่นแน่ คุณแม่เล่นเป็นไหมคะ
ไม่เป็นนะคะ
อ่าวันนี้คุณแม่กับแอนต้องเป็นนักเรียนเนาะ <laughs> อาจจะต้องให้น้องตาต้าสอนนะว่าเฮ้ยมันเล่นยังไงนะ
ได้แต่ลองเล่นดูอะค่ะสามสามสาม
สามเคยเล่นไหมคะเคยลองเล่นไหมเป็นยังไงคะ
<laughs> ลองค่ะ ก็สามสามสามค่ะค่ะ เอามาสามใบแก้วสามใบค่ะ
เออ ค่ะ
สามแล้วก็อันนี้ก็สามนี่ก็สามค่ะ
แน่
ลองดู
คุณลูกเก่งนี่ต้องสอนคุณแม่อยู่แล้วเนาะ
แต่ แต่สามหกสามยังไม่ได้
<laughs> อ่ะแนะนำพี่แอนหน่อยได้ไหมว่าสามสามสามเล่นยังไงอ่ะเอาเลย
เล่นแบบนี้
อ๋อนี่คือสามอันสามอันสามอันถูกไหมเร็วเร็วไปไหมอ่ะไม่
ค่ะ
<laughs> คือมันอันนี้มันมีเทคนิคยังไงสอนสอนพี่แอนหน่อยพี่แอนเล่นไม่เป็นคือมันจะมีแก้วสามใบในสามจุดถูกไหม
ลองเร็วๆ
แล้วก็ให้ตั้ง แล้วให้เก็บ ไปเรื่อยๆ
โอ
จนก้ว่าได้เวลาเร็ว
แล้วเวลาที่เร็วที่สุดที่เคยทำได้เท่าไหร่ครับ
สองจุดสองห้า ครับ
วินาทีเหรอ
ครับ
หายใจเข้าออกก็หมดแล้วนะ
เขาต้องเร็วอะค่ะ
<laughs> เหรอเอาแบบเร็วๆได้ไหมได้นะชัวร์นะอ่ะไหนทำเร็วๆสิพี่แอนขอดูหน่อยสามสามสามนะโอ้โหเร็วเนอะ
ค่ะ ต้องเร็ว
แต่ทีนี้เวลากรรมการเขาให้คะแนนเขาให้จากอะไรบ้างครับความเร็ว
ครับ
แล้วมีอะไรอีก
ความเร็ว
แล้วก็ วินาที นาท
อ่า
ี
วินาทีแล้วก็
แก้วห้ามตก
แก้วห้ามตกห้ามฟาวล์ครับ
รถเราเราเคยแก้วตกไหม
เคย
แล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ฟาวล์
ฟาวนี่คือโดนแพ้ไปเลยไหมหรือไง
ครับ
อ๋อ
มีโอกาสแค่สามรอบ
มีโอกาสให้สามรอบคือเขาให้แข่งสามครั้งแล้วเก็บคะแนนสามครั้งเหรอครับหรือ
ค่ะ
ครับ
เอาหรือเอาคะแนนครั้งที่ดีที่สุด
เอาคะแนนที่ดีที่สุด
อ๋อมีโอกาสสามครั้งแต่ว่าถ้าครั้งไหนแก้วตกก็ฟาวไปเลย
ค่ะ
โอ้มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนอะอย่างที่บอกค่ะอะไรที่มันเร็วๆเรายิ่งต้องใช้สมาธิสูงนะ
ค่ะ
นึกถึงภาพว่าถ้าสมมติเราขี่มอเตอร์ไซค์เร็วๆวู้สมาธิไม่ดีนี่หลุดนิดเดียวมันล้มเลยนะคะดังนั้นสมาธิต้องมีแก้วนี่ก็เหมือนกันกีฬาสแต็กการจับการเรียงความแม่นยำต้องมีเพราะว่าถ้าไม่ฝึกฝึกบ่อยๆนี่มันคว่ำพลาดนี่มันก็ล้มเหมือนกันเนาะอันนี้พี่แอนเห็นว่าเราดึงแก้วออกไปทางขวาทุกครั้งเลยอ่ะมันเป็นกฎมันเป็นกฎเหรอเงี้ย
ค่ะ
เป็นกฎครับ
อ๋อ
ก็ต้องออกมาทางขวาไม่ได้ละ
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าน้องถนัดข้างนี้
ไปทางนี้ก็ได้
น้องอาจจะถนัดข้างขวาหรือข้างซ้ายค่ะ
อ๋อเหรอ ยังไงก็ได้
ครับ
นี่แหละ
อืมโอ้ก็โอ้อย่างนั้นมันคนทั่วไปก็เล่นได้เนอะ
ค่ะ
มันมันได้สมาธิดีไหมครับ
ดีครับ
<laughs> ดีครับอ่ะเราได้สามสามสามไปแล้วแล้วเราก็ได้รางวัลชนะเลิศมาก่อนยากขึ้นมาเป็น
สามหกสาม
สามหกสามแสดงตรงกลางต้องเป็นหกใบ
ครับ
เราแต่เราจะเริ่มจากขวาก่อนเสมอเหรอคะตรงฝั่งนี้ก่อนเสมอ
แล้วแต่ครับข้างนี้ก็ได้ถ้าบางคน
อ๋อ
น้องถนัด
ถนัด
โอเคงั้นไหนทำให้ดูช้าๆก่อนนะช้าๆก่อนนะโอ้ตรงกลางเยอะเนอะ อันอันนี้ช้าแล้วเหรอ
ครับ
อันนี้ช้าแล้วเหรอ
ค่ะ
อันนี้ช้าแล้วเหรอ
ค่ะ
อ่ะงั้นเราเร็วอ่ะอ่ามันก็จะมีจังหวะอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะถ้าแบบนี้เราก็ต้องแบบรีบตั้งใหม่ค่ะถ้าหมดลมก็ต้องรีบตั้ง
อ๋อแต่อันนี้อันนี้ถือว่าฟาวไหมไม่ฟาวแก้วแก้วล้มแบบไหนถึงเรียกว่าฟาวคะ
เก็บ แต่ ยังยังค่ะต้องรีบตั้ง กระเด็นแบบไปไกลค่ะ
อ๋อมันใช้ความเร็วมากเนาะอ๋อโอ้อย่างที่บอกมันต้องใช้สมาธิสูงเมื่อกี้มันจะมีแล้วมันก็ต้องเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีด้วยเพราะแบบเอ้ยมันล้มทำยังไงดี
ค่ะ ค่ะ อืม ลมเมื่อกี้ก็ต้องรีบเก็บตั้งเหมือนเดิม
เพราะความเร็วกำลังขีดเราอยู่อันนี้มีกติกาอะไรยากขึ้นไหมครับ
ค่ะแล้วก็มาเก็บ
ไม่ครับก็เหมือนกับสามสามสาม
เอาตรงกลางให้ เอาตรงกลางให้ดูอีกทีได้ไหมเราเรียงยังไงปึ๊บแล้วเวลาเก็บอ่ะ
เก็บก็ทำเหมือนเดิม
อืมทำไม่ได้
ผู้ใหญ่ดูทันไหมคะอ่ะยากกว่านั้น
<laughs> ยาก
ไซเคิล <laughs> พี่แอนว่าพี่แอนดูไม่ทันนะ
อันอันนี้ยากค่ะ
คือมันเหมือนเหมือนเหมือนสามหกสามในตอนแรกถูกไหมแล้วมันก็รวบมาเป็นเอ่อหกกับหก
ค่ะ แล้วก็ลวก ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วหลังจากนั้นมีหงายอะไรอีกนะเอาพี่แอนยังพอดูทันเนาะ
ครับ
ตอนหลัง
หนึ่งสิบหนึ่ง
หนึ่งสิบหนึ่งมันต้องฝึกนานนะเนี่ย ขออีกรอบได้ไหมไซเคิล โอ้เยี่ยมมากอ่ะนั่ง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 ฝึกนานไหมคะคุณแม่เร็วนะ
ค่ะ
อันนี้คือน้องตาต้าทำช้าๆให้ดูใช่ไหม
ค่ะอันนี้ช้า
ครับ
ถ้าทำ speed เร็วนี่บรึ๊ดเลยใช่ไหมโอ้โหอันนี้อันนี้ถือว่าช้ากี่เปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่งของที่เราทำปกติหรือเปล่า
ครับ
โอ้โหงั้นงั้นเดี๋ยวถามไปสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะให้ทำแบบเร็วๆนะทำได้ไหมตื่นเต้นไหมตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหมไม่ตื่นเต้นแล้วชิวๆแล้วใช่ไหมอ่ะเราเอาเวลาที่ไหนไปฝึกคะเอาเวลาตอนไหนไปฝึก
ได้
ก็กลับมาจากโรงเรียนก็ฝึกค่ะ
ค่ะ กลับมาเรียนก็ฝึก
ค่ะ
ฝึกที่บ้านเหรอคะ
ฝึก ค่ะใช่ค่ะจะมีโต๊ะแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้คือคุณแม่ไม่ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นโค้ชข้างๆคือเขาสามารถฝึกด้วยตัวเขาเอง
ไม่ต้องค่ะเขาทำเขาเองค่ะ
อ๋อเป็นกีฬาที่เราดูกับตัวเองต้องมีวินัยด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะใช่
ฝึกนานไหมครับ
นานครับ
นานครับ
อืม
นานแค่ไหนชั่วโมงสองชั่วโมง
ครับ
โหเพลินมากเนาะแต่แน่นอนเราก็เห็นพัฒนาการของเขาคือเขาค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆสมาธิเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะเก่งขนาดนี้พี่แอนมีเกมให้เล่นโอเคไหมเกมของเรานะคะต้องตอบคำถามให้ถูกถ้าถูกแล้วเดี๋ยวท้ายรายการเราจะไปเปิดป้ายชิงทุนการศึกษาจากโอวัลตินสมาร์ทกันนะคะโอเคไหม
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาไปเลย พี่แอนมีคำถามให้สองคำถามนะครับ น้องตาต้าต้องตอบให้ถูกนะ คำถามแรก ถามว่าน้องตาต้าตอบเป็นเลขหนึ่ง สอง หรือสามก็ได้นะคะ พี่แอนถามว่าทำไมถ้วยที่ใช้ในกีฬาสแต็กทั้ง สิบสอง ใบนี้ จึงต้องมีรู มีรูด้วยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ ทำไมถ้วยที่ใช้ในกีฬาสแต็กทั้ง สิบสอง ใบนี้ จึงต้องมีรูนี้ หนึ่ง เพื่อให้ถ้วยทรงตัวได้ดี สอง เพื่อความสวยงาม สาม เพื่อช่วยไม่ให้ถ้วยดูดติดกัน หนึ่ง เพื่อให้ถ้วยทรงตัวได้ดี สอง เพื่อความสวยงาม สาม เพื่อช่วยไม่ให้ถ้วยดูดติดกัน ตอบเสร็จยัง เสร็จแล้วนะ มั่นใจไหม อ่ะโชว์คุณผู้ชมเลย ฮึบ อ่ะอันนี้พี่แอนช่วยจับ เบอร์ สาม เพื่อ
ถ้าไม่มีรูเราก็เล่นไม่ได้ เพราะมันจะดูดติดกัน
อ๋อ มั่นใจไหม โอเค ถูกต้องค่ะ เคยเล่นแบบไม่มีรูไหม
ไม่เคย
<laughs> เดี๋ยวคงต้องลองนะ มันจะมันจะดูดติดกันยังไงนะ แต่จริงๆมันก็เป็นการดีไซน์ออกมาแล้วอะ
ค่ะ
ถ้วยพวกนี้เขามีการดีไซน์ออกมานะคะ ให้ได้มาตรฐานแล้วก็มีน้ำหนักที่พอดี มีทรงที่เล่นทำให้เล่นเนี่ยได้ผลลัพธ์ดีที่สุดแล้วนะ
ค่ะ
ถูกไปแล้วหนึ่งข้อ มาตอบคำถามข้อที่สองนะคะ แหมเมื่อกี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นคำตอบไปแล้วนะคะ ถามว่าไอ้เจ้ารูก้นถ้วยที่ว่านี้เนี่ย ตามมาตรฐานสากลแล้วต้องมีทั้งหมดกี่รู หนึ่ง หนึ่งรู สอง สองรู สาม สามรู เจ้าถ้วยที่ว่านี้ตามมาตรฐานสากลแล้วเนี่ยเขาต้องมีกี่รู หนึ่งก็คือหนึ่งรู สองก็คือสองรู สามก็คือสามรู ตอบเลยครับ ตามมาตรฐานสากล มั่นใจไหม ชัวร์นะ <laughs> เอามา ฮึบ เห็นไหมคะ <laughs> เลขสาม มั่นใจเปล่า มั่นใจเปล่า เดี๋ยวพี่เอามาดูก่อน เฮ้ย หายไปรูนึง <laughs> มีสามรูนะคะ พี่แอนเอานิ้วอุดไว้รูนึง <laughs> อ่า ถูกต้องนะคะ สามรู คือเขาดีไซน์มาใช่ไหมว่าสามรูน่าจะพอดีกับการเล่น
ค่ะใช่ค่ะ
อือหือถ้วยมันมีกี่แบบครับ
มุมพอดี
รู้ไหมมันมีแบบอื่นไหมหรือมีแต่แบบนี้
มีสามแบบครับ
อืม
แบบเหล็ก
แบบเหล็ก
แบบ แบบรูวงกลมตรงนี้ครับ
อ๋อเหรอ แล้วเราก็
แค่นี้ครับ
อืมแล้วมันมีแบบพี่แอนเห็นบางทีก็มีสีนู้นสีนี้สีนั้นด้วยมันเกี่ยวข้องไหมหรือแล้วแต่เราอยากเล่นสีอะไร
ค่ะ
แล้วแต่
อ๋อนี่คือเราชอบสีขาวเหรอครับ
ครับ
ค่ะ เขาชอบสีขาว
เลยมีแต่สีขาวเนี่ยก็จะมีสีเป็นหนุ่มที่เป็นรักโลกนะแนว
ค่ะ
earth earth หมดเลยนะ
ค่ะ
<laughs> แนว earth tone สีขาวสีดำออกแนวสีน้ำตาลทองทอง
ค่ะ
ถูกต้องไหมอ๋อนี่เราเลือกสีหมดเลย
ครับ
ค่ะ คือเขามีหลายชุดอะค่ะ
ค่ะไว้ฝึกเล่นนะ
ค่ะเขาชอบ
เล่นเล่นเล่นแล้วแก้วแตกไหม
มีค่ะมีมีค่ะ
มีแตกเหรอ พอมันเล่นเล่นกันค่อนข้างที่จะเร็วมันก็ต้องใช้ความแรงเหมือนกันเนอะ
เร็วแรงกระเด็นไกล แล้วก็แตกเลยค่ะ <chuckles>
อะไรอ่ะไหนๆก็ถามถามคุณแม่หน่อยหนึ่งแล้วกันหลังจากที่เราลูกเราเล่นกีฬาสแต็กมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นพัฒนาการอะไรเขาบ้างคะ
เขามีสมาธิที่นิ่งค่ะ
ค่ะ
รู้จักคิดอะค่ะ เขาก็ดีขึ้นนะคะตั้งแต่เขาเล่นสแต็ก
อืม อืมคือเขาจะนิ่งขึ้นแต่จริงๆเขาก็นิ่งอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ เป็นคนนิ่งอยู่แล้ว แต่เขาจะมีสมาธิมากขึ้น
อ๋อก็คือ
ค่ะ
เวลาทำอะไรเขาก็จะคิดแล้วก็จดจ่อกับสิ่งนั้นได้นานๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมจริงๆเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มสุขุมนุ่มลึกอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ <laughs> พอดูแล้วเป็นเป็นน้องที่แบบนั่งยิ้มยิ้มนิ่งๆเนอะ
ค่ะ เขาเป็นคนนิ่ง
อืมแต่ว่าแสดงว่าสมาธิพื้นฐานเขาก็ต้องดีระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ากีฬาสแต็กก็สามารถช่วยให้เขามี
ค่ะ ช่วยได้ค่ะ
ให้ดีขึ้นแต่เห็นนิ่งๆแบบนี้แสดงว่าเป็นหนุ่มหนุ่มชอบความเร็วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ากีฬาสแต็กนี่มันต้องใช้ความเร็วมากนะ
ความเร็ว
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อกี้พี่แอนบอกว่าขอดูแบบเร็วๆอ่ะได้ไหมขอดูความสามารถนิดนึงเผื่อพี่แอนจะไปลองฝึกบ้าง